งานติดลำโพงจ้า อันนี้จะเป็นตัว Seadoo Spark Trixx ค่ะ ลูกค้าซื้อพร้อมกันชนด้านข้างเรือเลย แล้วก็ซื้อตัวลำโพง BRP เพิ่มด้วยค่ะ ดูลำโพงกันดีกว่า ตัวนี้ตัวลำโพง Audio กันน้ำของ BRP โดยเฉพาะของรุ่นนี้เลยค่ะ คือเราจะใช้บนเรือก็ได้ หรือเราจะถือลงมา ถือลงมาก็ได้เพื่อที่จะฟังข้างล่างก็ได้ แล้วเราก็ยึดฐานตรงนี้ แล้วก็เจาะเพื่อที่จะใส่ลำโพงเข้าไปตรงนี้ ส่วนกันชนนี้ก็จะเป็นของรุ่น Spark โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำมาสำหรับรุ่นนี้เลย เพราะว่า Spark อ่ะมันจะมีรูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวรูที่แบบเสียบเข้าไปได้เลย เสียบเข้าไปตรงนี้เลย แล้วมันก็เลยใช้งานได้เลยกับ Spark ไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าเป็นรุ่นโมเดลอื่นที่ไม่ใช่ Spark ลูกค้าต้องมีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เพิ่ม เราเจาะเพื่อให้มีรู แล้วใส่ตัวนี้เข้าไปในรูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Spark Trixx ที่ลูกค้าสามารถกระโดดเป็นปลาโลมาได้เลย เพราะว่าจะมีระบบ trim ที่จะทำให้ตรงนี้ เวลาพ่นน้ำเนี่ยมันมันมันสามารถพ่นลงไปได้ต่ำมาก แล้วมันก็จะทำให้เรือเนี่ยหัวเชิดขึ้น แล้วจะทำเหมือนปลาโลมาลอยๆได้อย่างที่วิดีโอที่เขาลงกันเยอะๆนะคะ พอเวลาเรือลอยปุ๊บเนี่ยขาเราก็จะมาเหยียบตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นเหมือนตัว L รุ่นนี้นิยมมาก ตอนนี้ Spark อันนี้คนชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีลูกเล่นเยอะ เดี๋ยวเราเตรียมส่งลำนี้กันเลย เพราะว่าอันนี้เราจะเป็นพร้อมเทรลเลอร์เลยแล้วเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากรู้ข้อมูลรุ่นไหนเพิ่มเติมยังไงติดต่อฝ่ายขายที่บริษัทมอเตอร์ฟิลได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ